สวัสดีครับเพื่อนๆลา One Piece Treasure Cruise ทุกคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้เราอยู่กันที่ area พิเศษ ป่าฝึกฝน Mihawk นั่นเองนะครับผม area พิเศษที่ไม่ใช้พลังในการเข้าเล่น อัปเดตเข้ามาแล้ว โอ้โห คิดถึงจริงๆเลยนะครับ การเข้าเล่นแบบไม่สูญเสียพลังนะครับ และถ้าใครเอาชนะ Mihawk ได้จากป่าฝึกฝนนี้ครับ ยังมีสิทธิ์ได้เรือด้วยนะครับ โอ้โห ได้หินสีรุ้งได้เรือแบบนี้ครับ รีบเลยครับ แต่ว่า area นี้หนักหนาหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ายากมากๆ เช่นกัน ผมก็เลยจัดทีมมิฮอคไปชิงเรือกันเลย Mihawk ในวันนี้ครับ ได้เวลาฟัดกันแล้วครับ มาครับ Mihawk สู้ Mihawk ครับ ทีมหน้าตาแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ใครจะได้เรือไปครอบครองโอ้โห มาครับมาครับ มาดูแนวทางกันเลย และที่สำคัญครับ ใครที่เก็บโคล่าไว้ตุนไว้เป็นโหลโหลเป็นร้อยร้อยเป็น 999 นั่นแหละครับ ได้เวลาล่าเรือลำใหม่ไปอัปเกรดให้ max กันเลยในรวดเดียวนะครับผมนานนะครับกว่าเราจะเก็บได้ ปล่อยให้โคล่าเต็มแบบนี้ครับ มีเรือมาถลุงสักทีเอาล่ะ มาดูกันว่าจะยากเย็นแค่ไหนครับกับ area พิเศษนี้ครับ แน่เนื่องจากว่า area พิเศษไม่เสียพลังเนี่ย เป็นที่เล่าขานเลยครับว่ายากจริง นะ แต่แรกๆมันง่ายไง นะ ดูครับฟันปิวฟันปิวนะฮะ ง่ายจริงอ่ะ ชิวๆครับ นึกว่าเมื่อไหร่ต้องชาร์จถ้าไม่ตายเตือนผมด้วยนะ เอาละครับมีคำแนะนำจากโคบี้อีกแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับครับสู่ป่าฝึกฝนนะฮะ ยังไงเนี่ย มีการกด perfect เพื่อโจมตีให้ทะลุเกราะเหรอ อ๋อ มีเกราะนะ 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 เคยกลัวไหม ไม่เคยกลัวเลย มาได้เวลาฟัดกันแล้ว ร่วงไป ไหนว่าเกราะหนา หนาจริงหรือเปล่า โอ้โห ชิลมาก นี่มิสเตอร์ไนท์มิสเวนเซ เอาละครับ แก๊งโจร แก๊งโจร แก๊งโจรเยอะ มาเยอะเหรอ ไม่ยอมให้ล็อกหรอก โดนไปสิ แน่นอนครับ เจ้าพวกนี้ชอบล็อกเราประจำเลย บุชชี่ โดนทีเดียวร่วงอ่ะ ว่ายังไง โอ้ โหมีไม่ตายไม่ตายด้วยนะครับ เจ้าบิลเลียนสีแดงครับ มีรอดมีรอด ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยเริ่มแล้วนะครับแห่งการ เกราะหนาเกราะหนาเอาแล้วครับต่อจากนี้คือของจริงครับ S มาเตือนเราด้วยตัวเองเลยนะครับเรียกว่า S เป็นบอสจาก area พิเศษป่าฝึกฝนชุดแรกสุดเลยนะตอนนี้มาอยู่ใน area พิเศษนี้เป็นตัวขั้นบอกทางเท่านั้นเองเอาล่ะ แหม เอสปลิวเฉย เอาละครับของจริงเป็นยังไงมาแล้วนะครับกองทัพบักกี้นั่นเองมาพร้อมพลปืนใหญ่ทุกรูปแบบเลย มาแบบนี้ครับผมว่าเดี๋ยวเราจะโดน damage กันฟรีๆอย่างนี้เอาเทียนไปกิน มาครับลดกันหน่อยลดกันหน่อยกระหน่ำกันเลย นะฮะ นี่ ไปครับลูกน้องนี่เกลี้ยงไปแล้วนะฮะ โอเคโอ้โหกดอะไรของพี่บอยเนี่ยมิสบ้างเกรดบ้างนะครับ รู้สึกทุเรศตัวเองอะยังไง ร่วงเลย ร่วงเลยนี่ คุโรไม่ร่วงคุโรไม่ร่วงโดนฟันมา1488โอ้โหตีทุก turn ด้วยนะครับ ใช่เล่นใช่เล่นเลย เอาล่ะ โดนยิง MH5 มาก่อนเลยครับ Advanced Attack มาครับ เอาแล้วไง ชาร์จกันทันไหม ชาร์จกันทันไหมเนี่ย <coughs> เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป้าหมายด่วน มี3 turn เท่านั้นเหรอ นะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหร่วงไปแล้วครับ เรียกว่ามือไวไปนิดหนึ่งนะครับโอ้โหเจอกับอาลองครับคุณผู้ชม ว่ายังไง โอ้โหฟาดมา 6,000 ครับคุณผู้ชม แรงนะเนี่ย เจ็บเลย เอาละครับคุกเข่าไป มาแห่ขอสล็อตเนื้อรัวๆครับตอนนี้ มีตัวช่วยไหม รู้สึกเจ็บๆเอาละ เลือดเหลือ 6,000 นึงอะ แย่แล้วแย่แล้วโอ้โหโดน Color Trap ครับมิสโกลเด้นวีคครับ ลูกแก้วตรงข้ามนี่หว่าโอ้โหโดนเกลี้ยงเลยทุกคนเลยนะครับตอนนี้ เอาละครับ เจอแบบนี้ครับง่ายๆครับอุซบโกลเด้นฟอน ฟาดเข้าไป มา เจ็บไหมเจ็บไหม รู้ว่าเจ็บ นี่ ฟาดเต็มๆครับ มิสเตอร์ไฟเหรอ เอาละครับลูกแก้วตรงสีแบบนี้ครับโดนเต็มๆแน่นอน เปลี่ยนมาตีตัว turn น้อยกันสิจะได้ชาร์จท่าไม้ตายกันไปด้วย เอาละครับมิสเตอร์ทรี มาครับเหลือแค่มิสวาเลนไทน์คนเดียวแล้วนะฮะ ชาร์จกันทุกเม็ดครับจำเป็นมากๆนะครับคุณผู้ชมไม่อย่างนั้นเนี่ยอันตรายนะฮะ อุซบเหลืออีก2 turn ครับโอ้โห เจอสโมเกอร์เข้าไปครับ นั่งเลยโดนล็อกกับตันครับคุณผู้ชม แบบนี้เปิดเทียนอีกแล้วครับ มาครับชุดเทียนชนิดพิเศษ เอาละฮะยังไงดีฮะ โอ้โห ถึกมากเจอลูกแก้วตรงข้ามรัวๆเลยครับคุณผู้ชม อันตรายมากๆยังไงก็ตีไม่ตายเนี่ย 2,500 เลยทีเดียวแม่ กินเนื้อรัวๆ โอ้กดอะไรเนี่ย กดเริ่มแย่แล้วนะครับตอนนี้นะ แต่ก็หลุดออกมาแล้วอ่ะ นี่ฟาดกันเข้าไปโอ้โห 5,000 กว่าครับคุณผู้ชม แรงมาก นี่สโมเกอร์โดนไป 200,000 ครับ เหนื่อยเลยเนี่ยกด <laughs> สุดยอด มาครับโดนไปอีก 200,000 ครับครั้งนี้ต้องร่วงกันแล้ว วู้ฮู้ เอาเลยครับเจอกับกองทัพ ปูเต็มไปหมดเลย เอาละฮะยังไงดีฮะโกลเด้นปอนสิครับกองทัพอีกแล้ว แม่เจอแต่กองทัพนะช่วงนี้นะครับผม ยังไงดี โอ้โห เหลือปูหนึ่ง ตียังไงดีครับ5 turn เลยเหรอ โอ้โห 200,000ครับผมตายอยู่นะตายอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ตาย ไม่ตายนี่เงิบเลย อีก3 turn ขอเนื้อหน่อย ต้องการเนื้ออย่างมาก เอาละครับ มังกรเลี้ยง turn กันดีๆครับ เนื้อรัวๆครับ ชอบมาก เอาละเอาละ ยังไงฟุบไปแล้วครับกดกันแม่นๆแล้วเดี๋ยวมาวืด turn สุดท้ายนี่ฮาเลย มาครับ มังกรแล้วก็แก๊งหมวกฟางครับคุณผู้ชม เจอกับแก๊งหมวกฟางสู้ได้ไหมเนี่ยเอาละมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับเปิดเทียนอีกครับ มาชุดเทียนชนิดพิเศษ แล้วก็เยอะขนาดนี้ครับ ต้องดาบแล้วนะครับผมมาเลย Black Blade Ship Cutter เอาละ เชิญน้อยๆต้องโดนก่อนแล้วนะฮะ โอเค ยังไง ดามิซัง โซโล โดนเต็มเต็ม โอ้โห กดพลาด กดพลาดอีก2 turn ครับลูฟี่ครับ ตื่นเต้นมาก นี่นะ โอ้โห ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ยปล่อยหมดเลยอะ ยังไงยังไง ลูฟี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติหน่อยครับพี่บอยครับจะตายอยู่แล้วเนี่ยแม่ โอเค เจอกับ Mihawk แล้วครับคุณผู้ชม วู้ฮู้ มาครับ ยังไงครับ <laughs> Dragger Strike ครับตีมา 2,000 โอ้โหและไม้ตายที่ผมมีครับตอนนี้ครับมีแค่อุซปคนเดียวครับคุณผู้ชม มาครับจะได้เรือ Mihawk ไปใครจะได้เรือ Mihawk ไป เอาละ 202,000 ครับ วู้ฮู้ เอาเลยครับ 300,000 ด้วยกัน มาครับมา วู้ฮู้ 301,000 ครับสุดไปแล้วครับ Mihawk ครับ ได้เวลาเผด็จศึกแล้ว เอาอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นฟาดโอ้โหเรียบร้อยครับคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วยูฮู แทบตายเหนื่อยมากเลยกด Perfect กับ Area พิเศษเนี่ย สุดยอดนะครับสนุกมากๆเลยสำหรับการล่าเรือใน Area พิเศษ พลังศูนย์แบบนี้ครับจัดไปเลยครับผ่านได้แล้วนะครับคุณผู้ชม วู้ฮู้ First Clear ได้1 Rainbow Gem ครับได้ Black Sword มานั่นเองฉายาครับ แล้วก็ได้นี่เลยกับเรือลำใหม่ครับเป็น Coffin Boat นั่นเองเอาละฮะ สุดยอดเลยนะครับผม ไปดูกันสักเล็กน้อยครับว่าเรือลำนี้ทำอะไรได้บ้างทำไมถึงรอคอยมาแสนนานนะครับสำหรับเรือลำนี้ครับจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ HP ให้กับตัวละครกลุ่มฟันครับหรือ Slasher นั่นเองนะครับแต่ว่าจะลดค่า Recovery หรือค่ากินเนื้อเนี่ยจะลดลงไป700เลยนะได้เลือดเพิ่มได้พลังโจมตีเพิ่มครับทั้ง2อย่างแต่ว่าลด การกินเนื้อไปนั่นเองนะครับสำหรับเรือลำนี้จัดไปเลยครับหวังว่าจะเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมผ่านกันได้ทุกคนนะครับเอาเลยครับใครยังไม่ผ่านเนี่ยรีบอัพตัวละครให้เลเวลสูงๆครับทีมฟรีแบบนี้คุณก็มีได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม